คำขวัญจังหวัดปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี คำขวัญนี้สะท้อนถึงทั้งประวัติศาสตร์ ความอุดมสมบูรณ์ และวิถีชีวิตของชาวปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน หมายถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อำเภอศรีมโหสถ ซึ่งเป็นต้นโพธิ์เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นและศรัทธา ไผ่ตงหวานคู่เมือง หมายถึงพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัด ปราจีนบุรีเป็นแหล่งปลูกไผ่ตงหวานที่มีรสชาติดีและเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ ผลไม้ลือเลื่อง สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำที่เหมาะแก่การเพาะปลูกผลไม้หลายชนิด เช่นทุเรียน เงาะ มังคุด และส้มโอ เขตเมืองทวารวดี กล่าวถึงความรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอศรีมโหสถ ที่เคยเป็นศูนย์กลางอารยธรรมทวารวดีในอดีต ซึ่งยังคงเหลือหลักฐานทางโบราณคดีให้เห็นจนถึงปัจจุบัน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ